ไป ไป ลูกน้อยจะไปช่วยเพื่อนสนิทพ่อ ลุงกู้เจียงหลินกลัวตามคุณหนูไม่ทัน ใช้ความเร็ววิ่ง100 เมตรสมัยมัธยม แต่ตามไม่ทัน ขาอวบเหมือนมอเตอร์ ในสายตาเขาเห็นภาพติดตา เจียงหลินหอบร้องคุณหนู รอผมลูกน้อยรีบช่วย รอไม่ได้ แต่ติดที่เลขานุการ ถามและห้าม คุณหนู ช้า คุณหนู ไปไหน ทุกคนล้อม ลูกน้อยอยากพุ่ง กลัวคนธรรมดาเจ็บ ช้าลง เจียงหลินมาถึง กอดอก เหนื่อยหอบ คุณหนู คุณสั่งให้ผมดูแล ลูกน้อยจนใจ วิญญาณเตือน ภัยชีวิตของลุงกู้หนัก ลุงเจียงคุณมีเบอร์ลุงกู้ โทรบอก วันนี้อยากขับรถ เจียงหลินพยัก ดี เดี๋ยวโทร ลูกน้อยไม่วางใจ ก้าวขาสั้นไปลิฟต์ทิศทางไม่ดี ไปตามพลังร้าย แต่ฟ้ามืด วิญญาณในโลกเยอะ พลังร้ายของลุงกู้จาง หล่อนรีบ รู้ว่า100 ลี้ในชั่วโมง มีรถชน3 ครั้ง ตาย4 คน ถ้าไม่ใช้มน ไม่ทัน ลูกน้อยกระวนกระวาย ใช้มน ที่นี่คนเยอะ หล่อนเปิดเผย ลูกน้อยไม่สนถูกเปิดเผย ถ้าบริษัทพ่อถูกข่าวผี ไม่ดี โทรศัพท์ไม่มีคนรับ เจียงหลินอุ้มคุณหนูลง คุณหนูอย่าห่วง ผมโทรผู้ช่วยลุงกู้ เขาน่าจะเตือน ลูกน้อยมองผ่านกระจก มองฟ้าพลังร้าย เจ้าหน้าที่นรกมารับวิญญาณ เมื่อเข้าลิฟต์ ลูกน้อยเห็น ในลิฟต์มีแค่หล่อนกับลุงเจียง ลุงเจียงดูนั่น เจียงหลินมองตามนิ้ว หันตัว ลูกน้อยกระโดด ตีคอ ลุงเจียง ขอโทษ ลูกจ๋าจะช่วยลุงกู้ หวานขอโทษ ลิฟต์เต็มพลังร้าย ไฟกระพริบ ดังซ่า พลังร้ายหาย ลิฟต์เหลือเจียงหลินสลบ ไม่กี่นาทีก่อน กู้ชี่เฟิงในรถขยี้ตา2 วัน ผ่าตัดต่อเนื่อง เหนื่อย ขับรถนึกถึงคำลูกจ๋า ยิ้ม เด็ก3 ขวบครึ่ง พูดเหมือนหมอดู ขึ้นรถป้องกันง่วง เปิดแอร์ อุณหภูมิต่ำ แตะกางเกง จะโทรหาหัวเฉิงลิ่ง ถามลูกจ๋า ลืมโทรศัพท์ กู้ชี่เฟิงมองถนน ผ่านสามแยกมีจุดกลับรถ ตัดสินใจกลับรถไปเอา ร่างชินหนาว เปลือกตาตก รู้สึกไม่ดีส่ายหัว ขมวดคิ้วรถแอร์ เหตุเกิดเมื่อก้มปรับ เสียงร้องตกใจ เงยหน้า รถดินพุ่งจากขวา คนขับกดแตร กู้ชี่เฟิงตาเล็กลง กำพวงมาลัย หัก รถเก๋งซ้ายพุ่ง แก้มซ้ายร้อน ไม่รู้เมื่อไหร่ ฟ้ามืดฟ้าผ่า กู้ชี่เฟิง มองรถดินพุ่งมา นึกถึงคำลูกจ๋า ลุงคืนนี้อย่าขับรถ จะมีภัยเลือด สาย สาย รถชนดัง คนร้องกลัว ฟ้าผ่ารถ3-4 คันชน กู้ชี่เฟิงรู้สึกแก้มไหมเจ็บจนสลบ ลูกน้อยซ่อนในเมฆ รีบ ผลักวิญญาณลุงกู้ที่เกือบถูกโซ่ แต้มหน้าผาก ก่อนเจ้าหน้าที่นรกตื่น กู้ชี่เฟิงหัวใจเต้นสองเจ้าหน้าที่งง นี่ตายสองทำไมได้หนึ่ง ดูผิด ตรงนี้ตายไปสองคนชัดๆ ไปดูคนแซ่กู้ น่าจะตาย เจ้าหน้าที่ล้อมกู้ชีเฟิง พบท่อแทงใจ ไม่ตายทันที น่าจะตาย มีคนลงมือ ตรวจสมุด คงจะตายแล้วล่ะ เส้นทางกู้ชีเฟิงเปลี่ยน รอดตายมีโชค อยู่ถึง100 ปี เจ้าหน้าที่เหนื่อยใจ ระบบผิด กลับไปตรวจ เรื่องใหญ่ เจ้าหน้าที่พาวิญญาณไป รีบจาก ลูกน้อยซ่อน100 เมตร ปิดปากขำ หายเหมือนลม ชั้นใต้ดิน เจียงหลินตื่น ลิฟต์หยุดชั้นล่าง มีเขา คุณหนูหาย หัวใจเต้น หน้าซีด โทรหาคุณ หัวเฉิงลิ่งขมวดคิ้ว แต่สงบถ้าคุณหนูหายในบริษัท ดูกล้องรู้ เปิดกล้องลิฟต์จ้อง เห็น ไฟลิฟต์กระพริบ มืด ปกติเหลือเจียงหลินลูกจ๋าหาย หัวเฉิงลิ่งลุก จะหาคน เห็นกล้อง ลูกจ๋าอยู่ชั้น3ใต้ดิน งงเดินวน นั่งสงบ จ้องกล้อง คิดให้ลูกจ๋าวิ่ง เหนื่อยคืนไม่ตื่น โทรเจียงหลินลูกจ๋าอยู่ชั้นใต้ ค่อยหา ชั้น3ใต้ ลูกน้อยวน10 นาที กลุ่มหัวซื่อห่วงจุ้ยดี ไม่มีพลังร้าย กลับมา ลืมลุงเจียง จำได้ว่ากดขีดนอนขีดตั้ง เด็ก3 ขวบรู้ คือ1แต่ลูกน้อยไม่รู้ตัวเลข พ่อราชานรกสอน1 2 3ลูกน้อยยืนชั้น3วนหลายรอบ ยิ่งวนยิ่งงง ขีดนอนขีดตั้งอยู่ไหน ห้องประธาน หัวเฉิงลิ่งเห็นลูกจ๋านับไม่เป็นท่าน่ารัก ขำ ลูกน้อยวนรถ รถเยอะ ตัดสินใจเดินตามกำแพง แต่ถึงชั้น2เจียงหลินจากชั้น1เห็น โล่งใจ ร้อง คุณหนูตอบด้วย ขาอวบวิ่ง ตาลูกน้อยสว่าง ไม่ใช่ได้ยินลุง แต่มีทางลาด ทางลาดคือหวัง ตื่นเต้น ไม่สนเจียงหลิน ที่ห่างครึ่งลาน เจียงหลินวิ่ง คุณสั่งให้เหนื่อย ไม่ให้รู้มีลิฟต์ไม่นั่งลิฟต์เหนื่อยตาย ลูกน้อยวนจากชั้น3ถึง1ครั้ง4เจียงหลินยอม นี่ไม่ใช่ลูกน้อย เป็นเพชรขาไม่ใช่เนื้อ เป็นเหล็ก แม้เหนื่อย เจียงหลินตามคำสั่ง วิ่งตาม ใกล้เจอลูกน้อย จี๊ปดำขับมา ลูกน้อยเห็นเขา ลุงเจียงลูกจ๋าเจอ วิ่งมา เจียงหลินใจเต้น ร้องคุณหนู ระวัง ร่างเร็วกว่าสมอง ไม่รู้ได้แรง พุ่งไป ลูกน้อยมองจี๊ปมองลุงเจียง มองกล้อง แน่ใจถ่ายไม่ได้ หล่มใต้เท้า2 ก้าวข้าม40 เมตร ถึงลุงเจียง กอดขาวิ่ง เจียงหลินชะงัก มองจี้ไป มองที่ลูกน้อย คุณหนู ลูกน้อยมองหน้าสงสาร ลุงเจียงลูกจ๋าหานาน เจียงหลินเงียบคว้าอุ้ม ลูบหัว เงยหน้ามองฟ้า ห้องประธาน หัวเฉิงลิ่งเห็นลูกจ๋าจะเจียงหลิน ยิ้มกว้าง ส่งข้อความ ดูว่าลูกจ๋าอยากกินหรือเล่น ผมเลิกงาน2 ชั่วโมง เจียงหลินดูโทรศัพท์ หน้าเหนื่อย ดีคุณ ลูกน้อยได้ยิน หัวใจลุงเจียงเต้น แต่ ลุงเจียงคุณเหนื่อย เจียงหลินยิ้ม คุณหนู ลุงไม่เหนื่อย ลูกน้อยไม่เชื่อ ลุงเจียงเหงื่อกลิ่นเปรี้ยว เหมือนทำงานหนัก ลงจากอ้อมแขน ก้าวขาสั้น เจียงหลินตกใจ กลัวหลง จับมืออวบคุณหนู ลุงพาไป10 นาที เจียงหลิน จูงลูกน้อยออกทางออก2ทางออก ห่างตึกกลุ่ม500 เมตร ตรงข้ามถนนอาหาร กลิ่นย่าง ลูกน้อยน้ำลายไหล อาหารโลกอร่อย จูงลุงเจียงข้ามถนน ลุงเจียงไปนั่น ฟ้ามืด ถนนอาหารคนเยอะ ลูกน้อยเดินกิน ทุกอย่างซื้อ2ลองกินกับลุงเจียง อร่อยซื้อ4พ่อพี่2พี่3พี่หมิงซูต้องได้ ไม่อร่อยกินแล้วไป เจียงหลินตาม3 ชั่วโมง หิว เดินกิน ลูกน้อยหวาน ถามอยากดื่มน้ำ เจียงหลินซึ้ง ชั่วโมง เจียงหลินคำไม่ออก ลูกน้อยยังกิน ยื่นปลาหมึกย่างใหญ่ ลุงเจียง ลอง ปลาหมึกหอม นี่มีไก่ต้ม ลอง ลุงเจียง ดู ลูกอมน่ารัก กลมพอดีกัด เจียงหลินมองท้องคุณหนู ยังกิน ลูกน้อยกินลูกชิ้น แก้มป่อง เหมือนปลาปักเป้า กินได้เพิ่งเริ่ม ไปดูนั่น มีเต้าหู้ย่าง เจียงหลินกลืนเต้าหู้ ส่งข้อความคุณ ตายเพราะกิน อุบัติเหตุ พ่อเลี้ยงดูเอกสาร ได้ข้อความ ใคร เจียงหลินตอบ หัวเฉิงลิ่งขมวดคิ้วไม่นับ ตายเพราะกินเป็นส่วนตัว ไม่เกี่ยวกับงาน ไม่ใช่อุบัติเหตุ เจียงหลินจนใจ เต้าหู้ติดคอ หายใจลำบาก ลูกน้อยเงย เห็นลุงเจียงก้มเล่นโทรศัพท์ ไม่ดี เหมือนคนในนรก ตายเพราะเต้าหู้ ดึงลุงเจียงไปที่เงียบ ลุงเจียงลูกจ๋าจะปกป้อง หวาน ครอบถุงพลาสติกหัว ตบหลัง เจียงหลินเกือบตาย ครึ่งชั่วโมง ลูกน้อยเห็น ท้องลุงเจียงใหญ่ ลุงเจียงคุณกินมาก เจียงหลินยิ้มคุณหนูรู้ ลูกน้อยตาใส ลุงเจียงคุณกินมาก ท้องเสียไปโรงพยาบาล เจียงหลินมองท้อง พาลูกน้อยออกถนน ซื้อเม็ดย่อยอาหาร ลูกน้อยรอ รอ น้ำเสียงอ่อนจากด้านหลัง คุณคือลูกจ๋า ลูกน้อยหัน เห็นพี่สาวสวย ฉันลูกจ๋า พี่เป็นใคร หัวอันอันยิ้ม คุณคือลูกจ๋า เจอแล้ว ลูกน้อยงง หัวอันอันแนะนำลูกจ๋า ฉันหัวอันอัน คุณหนูตระกูลหัว พี่สาวคุณ พ่อฉันพี่ชายพ่อคุณ พ่อคุณคือลุงสอง ลูกน้อยร้อง โอ้ รู้สึกพี่แปลก แต่บอกไม่ได้ สัญชาตญาณไม่ชอบพ่อไม่พูด ลูกจ๋าไม่รู้ หัวอันอันกลั้นโกรธ จูงมือ ลูกจ๋าพี่พาไปหาลุงสอง ลูกน้อยปฏิเสธ ไม่ ลุงเจียงจะพาไปหาพ่อ หัวอันอันเห็นเจียงหลิน รู้ว่าเป็นผู้ช่วยลุงสอง รู้ลุงสองรับเลี้ยงลูกสาว ใจไม่สงบ เขาไม่ใช่เด็ก8 ขวบ แต่ข้ามมาจากโลก ผูกกับระบบชะตาสวรรค์ เขาคือหญิงสวรรค์ คุยกับระบบในใจ ระบบ คุณบอกฉันคือเด็กหญิงคนเดียวตระกูลหัว ระบบงง ตามโครงเรื่อง โลกนี้ ตระกูลหัวมีเด็กหญิงคนเดียว คือ host หัวอันอัน ลูกน้อยผิดปกติ เช่นข้ามาเหมือนฉัน มีระบบชะตา ระบบ ไม่ host หนึ่งโลก มีระบบชะตาเดียว ไม่งั้นโครงเรื่องพัง ลูกน้อยเห็นลุงเจียงจ่าย จะไป เห็นพี่สาว คุยกับใคร มองรอบร้านสะอาด ไม่มีผี ลูกน้อยเงยพี่อันอัน คุยกับใครหัวอันอันตกใจ น้ำเสียงแหลมอะไรคุยกับใคร นอกจากคุณจะคุยกับใคร ลูกน้อยจ้อง วิญญาณไม่มั่น แปลกจะดู เจียงหลินมา คุณหนูเห็นหัวอันอัน ทักสงบคุณหนูอันอัน หัวอันอันเห็นเจียงหลิน กลับอ่อนโยน น่ารัก ลุงเจียง สวัสดี เห็นยาในมือ ถามห่วงลุงเจียง ลูกจ๋าไม่สบาย ไปโรงพยาบาล ลุงสองเป็นผู้นำ แม้พ่อเป็นพี่ ต้องดูสีหน้าลุงสอง ลุงสาวชอบเด็กหญิง เขามีระบบ ได้ใจลุงสาว หลายปี เป็นเจ้าหญิงตระกูลหัว แต่มีลูกน้อย มาแย่งรัก ก่อนลุงสองพากลับ ต้องทำให้ลูกจ๋ายอมแพ้ เด็ก3 ขวบครึ่งกลัว เยอะ เจียงหลินยิ้มสายหัว ไม่ คุณหนูแข็งแรง คุณหนูอันอันคุณรอคุณหนู ผมพาคุณหนูไป หัวอันอันร้อง ลุงเจียงผมไปด้วย พ่อผมทำงานล่วง กลับดึก เจียงหลินลำบากคุณหนูอันอัน หัวเฉิงลิ่งเปิดประตูร้าน น้ำเสียงเย็น ไม่ชอบคนแปลกนั่งรถ พูดจบ ก้าวถึงลูกจ๋า ตาลูกน้อยสว่าง ยิ้ม ซบอ้อมแขน พ่อ คุณเสร็จ ตาเย็นของหัวเฉิงลิ่ง อ่อน ยิ้มตามใจ เห็นหัวอันอันตะลึง ระบบลูกน้อยนี้คืออะไร หัวเฉิงลิ่งไม่เย็น เข้มงวดกับลูก ระบบตรวจ host ระบบหาข้อมูลไม่ได้ ผมถามระบบหลัก ลูกน้อยมองพี่อันอัน คุยกับใคร หัวอันอันเกือบโกรธ เห็น หัวเฉิงลิ่งอยู่ ยิ้มอ่อนโยน ลุงสอง หัวเฉิงลิ่งไม่ให้หน้า มองเย็น ลูกจ๋าถาม คุณคุยกับใคร ถูกตระกูลจางใช้ผี หลอกหัวเฉิงลิ่งคิด มีผีข้างหัวอันอัน หัวอันอันหน้าซีด พูดติด ลุงสองผมคุยกับลูกจ๋า หัวเฉิงลิ่งมองลูกจ๋า ลูกจ๋าว่าอย่างไร ลูกน้อยกอดคอ กระซิบ พ่อลูกจ๋ารู้สึกพี่อันอันแปลก ไม่มีผี แต่คุยกับใคร มองหัวอันอันเย็น มีพลังร้าย ไม่พูดหัวอันอันกลัวร้อง ตัวสั่น ลุงสองอันอันไม่ได้คุย หัวเฉิงลิ่งเห็นตาเลี่ยง มีผีในใจ เด็ก8 ขวบ กล้าโกหก มองลึกคุณควรพูด ไม่งั้นตาดุ แม้แวบ หัวอันอันกลัวล้ม